ตอนนี้เนี่ยในฐานะที่ที่ทำบริษัทเนี่ยพี่ก็จะรู้ว่ามันเป็นความจำเป็นที่น้องๆสมัยนี้อาจจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง ออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องหาเงินยังชีพแล้วก็สิ่งองค์ประกอบอื่นมันเยอะเป้าหมายในการทำงานเนี่ยมันอาจจะต่างกับคนรุ่นเก่าคนรุ่นเก่า อาจจะทำงานเพราะว่าต้องการ องค์ความรู้ต้องการความรู้ต้องการประสบการณ์ต้องการที่จะใกล้ชิดกับพี่ๆซึ่งเป็นโอ้โห เรียกว่าเป็นชั้น ปรมาจารย์สมัยนี้เนี่ยความรู้แน่นอนประสบการณ์ก็ต้องอยากได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีผลประโยชน์มาด้วยความสุขอะผมว่ามันมันไม่ต่างกันหรอกเพียงแต่ว่าน้องๆสมัยนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องอะไรพวกพวกผมสมัยก่อนเนี่ยในคณะไม่ได้มีสอนเรื่องคอมพิวเตอร์เขียนด้วยมือกันทั้งหมดเลยฉะนั้นบางบางทีเนี่ยการคิดแบบด้วยการสเกจ ด้วยมือ มันทำให้สมองเราอ่ะมันถ่ายทอดมาในความรู้สึกถ่ายทอดมาในเรื่องของเส้นสายในความคิดใจมันจะช้ากว่า อาจจะมีสมาธิในการทำแต่น้องสมัยนี้เรื่องจากเครื่องมือทันสมัยมากเวลาเขาคิดอะไรก็ตามเนี่ยคิดบนจอก็ทำให้แนวทางเขาก็จะต่างกันไปในสมัยผมเนี่ยเวลาจะหาข้อมูลอะไรก็ทีเนี่ยอ้าวก็ไปเข้าห้องสมุดนู้นเข้าห้องสมุดนี้ไปเนี่ยถามว่ามัน search ในมือในโทรศัพท์อย่างนี้ได้ไหม มันไม่ได้นะนี่คือข้อแตกต่างเลย น้องๆที่จบมา ต้องตั้งประเด็นในชีวิตก่อนว่าเออฉันมองเห็นเป้าหมายข้างหน้าว่าฉันอยากเป็นสถาปนิกที่สนุกที่ได้ทำแบบได้ทำโครงการได้ยืนนำเสนองานได้เอาความคิดมาถ่ายทอดเป้าหมายตรงนี้ ต้องชัดเจนก่อนคนเราในสถาปนิกออกแบบเนี่ยหวังที่จะอย่างยิ่งเลยในชีวิตน่ะอยากเห็นงานของตัวเองเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงไม่ได้อยู่ในกระดาษบางคนทำปีนึงก็แล้ว ไม่เกิด สองปีก็แล้วไม่เกิดสามปีก็แล้วงานไม่เกิดอาจจะไม่ใช่ทางนี้แล้วนุ่นน้องรักเนี่ยมาพูดให้ฟังว่าการทำงานจำเจมันคือการที่ลดทอนหรือเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความคิดสร้างสรรค์ฉะนั้นแค่คิดว่าถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในสายตรงไม่ได้ออกแบบมันมีอาชีพที่เราต้องสร้างสรรค์อยู่ดีไอ้ที่เราเรียนมาห้าปีไม่ได้ไปไหนหรอก สำนักงานมันเหมือนสูตรสำเร็จที่เข้ามาแล้วเนี่ยขั้นตอนในการทำงานเนี่ยมันถูกระบุไว้แล้วไง อ่าคุณเข้ามาเป็นจูเนียร์คุณก็ต้องทำงานอย่างนี้นะแบบตรงนี้นะต้องส่งในวันนี้พอมาอยู่ในบริษัทนี่มันถูกควบคุมไงมีสูตรสำเร็จให้แล้ว มันก็จะเรียนมันก็จะเร็วกว่า แต่ถ้าออกมาตั้งต้นด้วยชีวิตตัวเองต้องลองผิดลองถูกเยอะทำงานแค่ไหนดีคิดเงินแค่ไหนดีที่จะคุ้มมีวิธีป้องกันยังไงที่จะส่งแบบไปแล้วไม่ถูก เบี้ยวอะไรพวกนี้มันต้องไปเจอด้วยตัวเองน้องๆผมหลายคนเจอเสร็จแล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมความอยากได้งานก็ไปลดค่าบริการวิชาชีพ มันไม่ได้เป็นความผิดของเขาหรอกเป็นงานแรกในชีวิตเลยโหผมเรียนมาห้าปีนี่ จบออกมานี่ค่าแบบหนึ่งล้านสองแสนมือไม้สั่นเจ้าของบอกว่าเอางี้เจ็ดแสนได้ไหมซึ่งบริษัทใหญ่ทำไม่ได้หรอก เฮ้ยโอ้โหเอาวะ งานแรกต้องเกิดต้องเกิดก่อนทำเกินกว่าสโคปของการบริการที่ เราควรจะให้ด้วยซ้ำเพราะความที่ต้องการให้งานที่เราคิดนี่มันเกิด ก็ต้องแลกกันไง แลกกันด้วยค่าบริการที่ลดลงมา สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือการรับรู้ในวิชาชีพของคนทั่วไปก่อนเพราะเขาจะคิดเสมอว่าเฮ้ยถ้าฉันให้ผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยสร้างบ้านให้ฉันเนี่ยฉันไม่เห็นต้องมีการออกแบบเลยผู้รับเหมาก็จะมากับแบบเรียบร้อยรวมอยู่ในค่าก่อสร้างด้วยมันไม่มีค่าบริการวิชาชีพตรงนี้เกิดขึ้นในชีวิตของคนไทยที่ผ่านมาผมก็เลยจะบอกว่ามันดีขึ้นทำไมถึงได้รู้ว่าดีขึ้นออฟฟิศเล็กที่ภูมิภาคเนี่ยเริ่มมีคน walk in เข้ามาเป็นคนพื้นที่เข้ามาแล้วต้องการให้ออกแบบบ้านให้ออกแบบร้านกาแฟในสเกลเล็กก็ไม่เป็นไรแค่เข้ามาในเป้าหมายของงานเล็กๆก็ยังรู้สึกว่า จะต้องพึ่งผู้ออกแบบแล้วเราอาจจะได้รับการยอมรับในค่าบริการตอบแทนที่ดีขึ้น ผมว่าบางทีมันขาดความร่วมมือเยอะมากเลย คดีคุณหมอที่เพ่งรักเคารพท่านหนึ่งเลยเนี่ยที่ที่อยู่ที่อเมริกาคุณหมอที่เก่งมากเขาจะพูดว่าเฮ้ย ฉันดีเนี่ย เพราะว่าอยู่ดีนะฉันถึงได้ดีบ้านเราจะจะขาดตรงนี้ไงบ้านเราจะขาดตรงที่ว่าเออถ้า ถ้าคุณดีฉันไม่ได้งานให้กลับมองว่า งานประกวดหลายงาน ที่เพื่อบอกว่าเฮ้ยถ้าตัดสินให้ผมได้ผมโกรธนะ แต่ว่าเขาเหมาะไงมีความรู้สึกเออถ้าคุณมองเป้าหมายว่า สถาปัตยกรรมที่ดีมันควรจะเป็นอยู่ตรงนี้ แล้วแต่ใจมันจะสบายใจว่าเออเจ๋งว่ะเอาเราไปเอาของเราไปสร้างมันก็จะ สู้เขาไม่ได้หรอกผมผมว่าการยอมรับกันตรงนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเลย สภาก็คือมีหน้าที่ดูแลวิชาชีพในด้านที่จะเกี่ยวพันกับกฎหมายละที่จะมาควบคุมดูแลการทำงานไม่ให้นอกลู่นอกทางเป็นตัวป้องกันปกป้องพวกเราด้วยอะไรก็ตามคู่มือการทั้งหมดเลยที่จะทำให้วิชาชีพเรามี ระบบมีระเบียบ ที่ทุกคนจะอยู่ร่วมกันได้ คุณทำตรงนี้มาจะมีผลต่อไปในอนาคตกับสาธารณชน ถึงต้องมีใบควบคุมในการประกอบอาชีพ แต่คนเรากลัวการสอบ วันที่เราประกาศว่าจะต้องมีการสอบไม่เอาประท้วงไม่ยอมอะไรทั้งหลาย หน้าที่สภาคือผลักดันให้มีปริมาณจำนวนสถาปนิกเนี่ยให้เหมาะสม พอมันน้อยมันก็เลยเกิดอย่างที่เราคุยกันตอนต้นน่ะเดี๋ยวไปให้ผู้รับเหมาทำเลย หรือไปทำตามต่างจังหวัด หรือเอาใบอนุญาตของคนอื่นมาทำสำเนาปลอมลายเซ็นไปขออนุญาต เป็นคำถามที่กำลังฮิตที่สุดตอนนี้ ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณจบมาแล้ว ห้า ปีคุณน่าจะเอาความรู้คุณมาวัดกันก่อน ทุกวันนี้น้องๆไม่เข้าใจทำไปเหอะ ถ้าไม่มีเรื่องก็ไม่ว่าอะไร แต่พอคุณมีเรื่องกับเจ้าของโครงการเนี่ยเขาแจ้งความแล้วตกลงกันไม่ได้เสียหายอะไรขึ้นมาเดือดร้อนมากคำแนะนำอย่างเดียวเลยคือน้องๆหนึ่งอย่ากลัวการสอบได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร จะทำในประกอบอาชีพต่อไปในอนาคตหรือไม่ประกอบไม่เป็นไร เอาลายเส้นขั้นพื้นฐานไว้ก่อนก็ได้ อย่างน้อยก็เออเอามาดูต่างหน้าชีวิตฉัน เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในเงื่อนไขที่เขาอนุญาตให้ฉันประกอบอาชีพแล้ว ผมว่าจริงๆเนี่ยการเรียนรู้มันไม่มีวันจบสิ้น skill อะมันเกิดจากการทำงานแล้วเกิดจากการที่เราอยากจะเรียนรู้อะไร ศึกษามันให้จริง เดี๋ยวนี้ชีวิตมันง่ายมากสำหรับการที่จะ search ในการหาองค์ความรู้ มาถึงตอนนี้พี่บอกให้ว่าผมเพ่งนะ มีความรู้สึกโคตรโง่เลยโง่อะไรรู้ไหมยิ่ง search เข้าไปอ่านในอะไรแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าองค์ความรู้ผมเป็นติ่งเลยแล้วถ้าคุณจะรู้อะไรให้มันลึกจริงๆคุณเข้าไปลึกคุณเรียนได้ทุกวันคุณอ่านได้ทุกวันเลย ขณะที่อ่านทุกวันก็ยังอยากรู้อยู่ดีอยากเรียนอยู่ดี